เลยครับผม เชิญเรียนเชิญก่อนได้ครับฟรีครับเข้าฟรีครับ
น่ารักมากค่ะคุณพ่อ ดีใจด้วยนะคะ
100นะครับสอยดาว20นะครับ
รายการ
เชิญแวะชมที่บูธสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้เลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ตกปลาหรรษาบัตร 20 บาทครับ
ท่านใดที่สนใจนะครับแวะเข้ามาชมเข้ามาเล่นเกม เลยนะครับ
ซื้อมาจากตรงไหนของงานเนี่ย
ด้านในของงานร้อนๆเลยครับ
หอมมาก โซนนี้ จะเห็นว่าคนเยอะมาก เยอะจริงๆ ช่วงนี้ก็มีงานกาชาดใช่ไหมคะ
ครับ
งานกาชาดอยู่บริเวณด้านหน้ายิมของเราไม่พลาดนี่เห็นไหมออกกำลังกายด้วย
มีของกินด้วยครับ
ซื้อขนมมากินด้วยอุ้ยมีความสุขจังเลยว่าแล้ว อันนี้ขนมบ้าบินเหรอคะพี่
ขนมบ้าบิ่น
ซื้อมาจากตรงไหนของงานเนี่ย
ด้านในของงานร้อนๆเลยครับ
หอมมากพระเจ้าช่วย ชิ้นเบ้อเร่อเลย
มะพร้าวลำไยครับ
ล่วงไปไม่เป็นไรเนาะ
เมล็ดลำไย
แสดงว่ามีคนอยากกิน พูดไปงั้นแหละ ดู
ชิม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 
มาดูเทคนิคการแบบ
ร้อนหน่อยนะจ๊ะเออ
ร้อนค่ะร้อนร้อน
เออ
<laughs> ยังร้อนร้อนอยู่ค่ะ
อร่อยมาก
ไม่หวานมันเน้นมันนะ
ไม่ได้โฆษณาให้เขานะแต่อร่อยจริงๆนี่
ปีละครั้ง
ถ้าเราออกกำลังกายโอ้โห พูดเกินไป
งานกระจัด
ปีละหลายหลายครั้งแต่เฉพาะงานกาชาดนี่คือปีละครั้งค่ะ แล้วเราก็มาเจอกัน แต่เมื่อก่อนเจอกันทุกวันใช่ไหมคะพี่
ครับถูก
แวงโอ้โหมันร้อนน่ะ รุ่นแรกของบางกอกยิม
เอ้ยยัง รุ่นสอง
รุ่นสองของบางกอกยิมคุณดู ให้เดาอายุ เดาผิดก็ไม่เป็นไรนะ นี่ เกษียณอายุข้าราชการแล้วพี่ชายของเรานี่คือเป็นหนึ่งในพี่ในยิมค่ะ ที่สุดใช่ไหม
บ๊ายบาย
อ้าวยังไม่ทันบอกอะไรเลยบ๊ายบายแล้ว เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าอะไร เราจะแก่แบบมีสุขภาพ
Yes
ดี เห็นไหม เย็ดเลย
เออ
เนาะ วันนี้ออกจาก bangkok ยิมแบบมีสีสันมาก ข้างนอกคืองานกาชาด
เออ
ไปนะพี่
จ้าจ้าโชคดีไม่ลืมอะไรนะ
ไม่ลืม
โอเค
นี่
เดี๋ยวเขามาถ่ายใหม่นะช่วง เดี๋ยวหนีกลับก่อนอีกนะ
ยัง
มาถ่ายเอาเพื่อนเก่าๆอะไร
คนเล่นก็เล่นไป คนกลับก็กลับไป
วันนี้พี่ออกถือว่าได้ออกกำลังกาย
โอ้โห คุณ นี่ พอออกมาหน้ายิมเต็มไปด้วยผู้คน เพราะว่าเขามาเที่ยวงานกาชาดจริงๆ นี่เลย งานกาชาดของแท้ โอ้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ
ขายนะครับแฟนเมล็ดพันธุ์จากคอสตาริกาและฟิลิปปินส์ครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บูธกระทรวงการต่างประเทศนะครับแวะมาชมสินค้าด้านในหรือมาแวะดื่มเครื่องดื่มชากาแฟ ได้นะครับหรือไม่ก็มาถ่ายรูปได้ครับมีบูธเรา
บูธเราสวยนะครับบูธเราสวย
มีสวยมากใช่ครับ
ชมได้นะครับ
ครับ
ต่างประเทศ
อันนี้เป็นร้านของกระทรวงการต่างประเทศ เดี๋ยวเราจะพาเขาไปดูนะ
ครับ
เรียนเชิญเข้ามาชมบูธกระทรวงต่างประเทศได้นะครับ
แวะซื้อสลากบัวแก้วนำโชคได้นะครับ เปลี่ยนหนึ่งเงิน100 บาท1แบงค์แดงนะครับ ให้เป็นทองคำ10 บาทนะครับ
รางวัลที่3 เนี่ย
แวะมาชมพี่ๆหน่อย
ทองคำ2 บาทนะครับรางวัลที่2ทองคำ5 บาทนะครับรางวัลที่1ทองคำ10 บาทครับ
โอ้ ด้านในก็จะมี
เรามีสินค้าจากโซโลซอฟ้าขายในราคาพิเศษด้วยครับ
สิ่งของ ต่าง
แวะชมก่อนได้
ๆมา
แวะชมกันได้นะ
ครับ
ขาย
ครับ
ที่เป็นเหมือนนิทรรศการค่ะ นี่
และชมบูธกระทรวงการต่างประเทศได้นะ
แวะชมก่อนได้
โอ้
ครับบูธ
ครับ
ย
เราสวยนะครับหรือจะ
มีสลากจำหน่ายนะครับ
สลากจำหน่ายครับ
เปลี่ยนหนึ่งแบงค์แดงให้เป็นทองคำนะครับ รางวัลที่3ทองคำ2 บาทครับรางวัลที่2ทองคำ5 บาทรางวัลที่1ทองคำ10 บาทเลยนะครับ
บูธกระทรวงการต่างประเทศก็ชมฟรีนะครับบูธเราสวยมากครับ
บูธเราสวยนะครับมาถ่ายรูปเร็วๆได้ครับ
ถูกต้องครับน้อง
พรีเซนเตอร์เราหล่อนะครับ
พรีเซนเตอร์สินค้านะครับโชว์นะครับพรีเซนเตอร์ครับ สำหรับในวันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ จากเมล็ดกาแฟจากประเทศคอสตาริกาแล้วก็
คอสตาริกาแล้วก็ฟิลิปปินส์ครับผม
มีความต่างกันยังไงครับสองประเทศนี้
กาแฟจากฟิลิปปินส์เนี่ยจะมีความหวานนะครับส่วนกาแฟจากคอสตาริกาจะมี
จากคอสตาริกาแล้วก็จากฟิลิปปินส์นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นอีกประเทศหนึ่งครับ ได้รับสายข่าวว่าแจ้งมามาจากอินเดียกับอูกันดา
ใช่มาจากอินเดียและอูกันดาเลยครับผม
โอ้ครับ เข้ามาชมบูธก่อนได้นะครับ
เชิญเรียนเชิญก่อนได้ครับฟรีครับเข้าฟรีครับ
ถ่ายรูปก่อนก็ได้ครับหรือ ก็มีนี่ในแบบนี้ได้ครบ สลับไปน้องครับโชว์กระเป๋านำเข้าหน่อยครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
มีกระเป๋าน้ำ ฟิลิปปินส์ไปเที่ยวหน่อยครับ เรายังมีบริการ
และชมสินค้า กระทรวงการต่างประเทศก่อนได้นะครับ
การแล้วก็ป้าแต่
บูธสวยค่ะ
ครับผม หลังรางวัลมีอะไรบ้างครับ
สลากเรามีรางวัลที่สาม รางวัล2 บาทครับ
จะเห็นว่าคนเยอะมาก เยอะจริงๆ
เรียนเชิญทุกคนที่ออกมาที่บูธกระทรวงการต่างประเทศ
น่ารักมากค่ะคุณพ่อดีใจด้วยนะคะ
รออีกสักพักนี่ก็คือคนจะเริ่มแน่นเดี๋ยวจะเข้าไม่ได้นะครับอยากเห็นบ่อปลาของกรมประมงที่นำมาให้ท่านได้ตกปลาแวะเข้ามาเลยครับแวะตอนนี้บ่อโล่งๆเลยครับแวะเข้ามาได้นะคะเล่นเกมตกปลาหันษากับงบกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตอนนี้นะครับ เชิญนะครับสำหรับท่านใดที่เดินผ่านไปผ่านมามาถึงบูธกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วแวะมาทำบุญโดยการเล่นเกมตกปลาหันษา20 บาทครับกรมประมงนำบ่อปลา จริง น้ำจริงเบ็ด และปลามาให้ท่านได้ลองตกปลาหันษาบัตร20 บาทครับท่านใดที่สนใจนะครับแวะเข้ามาชมเข้ามาเล่นเกม ได้เลยนะครับ
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out.
กาชาดไทยและทำบุญกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ แวะเข้ามาชมนะครับ แล้วก็มาเลือกซื้อสินค้ากับพี่ๆเกษตรกรที่เราเห็นผลิต นำผลิตภัณฑ์ของตนเอง ของไทยนี้เองนะครับ มาจำหน่ายภายในงานกาชาดที่บูธกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ราคานี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ราคาไม่ถูกใส่ถูกแน่นอน ราคาพิเศษแน่นอนครับ แล้วก็ท่านที่เข้ามาแล้ว แวะดูรางวัลของรางวัลก่อนก็ได้ถ้ายังไม่สนใจที่จะ
เล็กๆน้อยๆร่วมทำบุญร่วมกันมา test ระบบมาทดลองได้ครับว่า20 บาทเนี่ยมันจะขนาดไหนกันเชียว ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ เข้ามาลองเข้ามาทดลองได้นะครับว่ามันจะอะไรยังไงกันแน่นะครับ เพราะว่าสอยดาว 20 บาทเนี่ยขายกันฉ่ำอยู่นะครับ ในละแวกนี้เราก็สู้ครับ เพราะว่าเราก็มั่นใจว่าเราก็จัดเต็มไม่แพ้เหมือนกัน ก็แล้วแต่ทุกท่านที่ทุกท่านจะเลือกใช้เลือกช้อปปิ้งนะครับ เพราะว่าเหนือสิ่งอื่นใดรายได้ทุกรายได้นะครับ จะนำเข้าสู่การทำบุญครับ ให้ร่วมกับสภากาชาดไทยครับ ทุกท่านนอกจากได้ของรางวัลแล้วทุกท่านก็จะร่วมอิ่มบุญไปกับพวกเราครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอเรียนเชิญนะครับ เข้าได้เลยนะครับ ลองสลากสนุกสนุกครับ 20 บาท นายกรัฐมนตรีครับ ซึ่งในทางบูธของเราก็จะมีการจัดจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด 2 ชนิดด้วยกัน ก็คือสลากกาชาดไทยร่วมกับสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งเราแจกรางวัลใหญ่มากๆจริงๆครับ อันนี้ซึ่งราคาทั้งสิ้น 100 บาทนะครับใบละ 100 บาท อันนี้จะร่วมลุ้นพร้อมกันในวันที่ 21 ธันวาคม 2568 ครับอุ้ยรางวัลออกอีกแล้วเหรอครับรางวัลออกอีกแล้วเหรอครับ อ๋อ โอ้ยอ๋อไม่ใช่ไหมครับโอเคครับ สภา งานกาชาดปี 2568 นะครับ ขอให้แรกแม้ว่าเราจะมาเป็นปีแรกครับ แต่ว่าเราแจกใหญ่จัดใหญ่จัดเต็ม แจกไม่แพ้ใครแน่นอนครับผม อยากให้ทุกท่านนะครับเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการสนุกและร่วมทำบุญไปพร้อมๆกันครับ โดยหวังว่านะครับจะออกมาด้วยรอยยิ้มนะครับ เพราะว่าเราได้ของรางวัลฉ่ำๆนะครับ ต้องใช้คำว่าฉ่ำๆจริง ๆ ครับ แล้วก็ข้างในเราจัดตกแต่งนิทรรศการนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับพระพันปีหลวงเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจ อีกทั้งยังมีการจัดแสดง
เชิญค่ะเชิญค่ะขอบคุณค่ะเชิญค่ะ เชิญเลยค่ะคุณพี่เชิญได้เลยค่ะ ท่านที่อยู่ในบูธแล้วก็ขอให้ได้ร่วมลุ้นรางวัลกันทุกท่านเลยนะคะ ขอให้ได้รับรางวัลใหญ่ๆกันทุกคนเลยค่ะ เชิญนะคะสอยดาวของเราถูกมากๆนะคะ ดาวดวงหนึ่ง20 บาทเท่านั้นเองนะคะ100 บาท สามารถซื้อได้ถึง 5 ดาวด้วยกันค่ะ5ดวงนะ เชิญเลยค่ะ เชิญทุกท่านเลยค่ะ ยังไม่ได้แวะบูธเราเชิญได้เลยนะคะ ถึงแวะแล้วก็สามารถแวะได้อีกนะคะเรียนเชิญได้เลยค่ะ เรียนเชิญบูธสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้เลยนะคะดาวของเราดวงละ20 บาทเท่านั้นนะคะ
เลยนะครับเชิญเลย
เข้าไปในบริเวณบูธของเราอยู่ด้านขวานะคะ จะมีเจ้าหน้าที่จำหน่าย สอยดาวแล้วก็สลากกาชาดนะคะ สลากกาชาด100เดียวค่ะ ส่วน
ขอบคุณนะครับที่มาเยี่ยมชม
สอยดาวเนี่ย 20 บาทเท่านั้นนะคะ
รถไฟฟ้า100นะครับสอยดาว 20 นะครับ
ร้ายกาจมาก
เชิญแวะชมที่บูธสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้เลยนะครับขอบคุณครั
คร บขัอบคุณค่ะ
บ
รางวัลใหญ่นั่นก็คือรถไฟฟ้า นะคะเพราะฉะนั้นน่ะสลากกาชาด100 บาท
เจ้าของอยู่จ้า ล้วงให้ดีล้วงให้ไว ถ้าล้วงได้เอา iPad กลับบ้านไปเลย อ้าวเร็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 วสลาก 20 บาท สลาก 20 บาทเชิญจ้า คุณพี่ขารางวัลใหญ่นะคะ iPad ลำโพงตุ๊กตาก็ยังอยู่นะคะ น้องไดโนน่ารักมาก น้องไดโนน่ารักมาก ตอนนี้เราก็แจกอยู่นะจ๊ะ เชิญได้เลยคุณพี่ขาสลากกาชาด20 บาทจ้า สนุกสนานกับเราได้เลยนะคะไข่หันษาพาเพลิน 20 บาทค่ะรางวัลใหญ่ iPad ยังอยู่นะจ๊ะ iPad ลำโพงชุดเครื่องนอนทีวีรถจักรยานไฟฟ้า เอาเร็ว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 ตามหาเจ้าของ iPad นะคะล้วงให้ดีล้วงให้ลึกล้วงให้เจอถ้าล้วงเจอเอา iPad ไปเลยจ้า อะไรออกคะ รางวัลอะไรออกคะ ลำโพง JBL ออกแล้ว วู้ฮู้ ว้าวไหนคะไหนผู้โชคดี ผู้โชคดีอ่ะคุณพี่มาถ่ายรูปหน่อยเร็วลำโพง JBL ออกแล้วช่างภาพอยู่ไหนคะช่างภาพค่ะ เอาเร็วๆค่ะ iPad ยังอยู่คุณพี่ซื้อสลากตรงนู้นนะจ๊ะซื้อสลากเชิญด้านนู้นใบละ20 บาทสลากใบละ20 บาทนะคะซื้อกี่ใบก็ได้ ใครคิดว่าตัวเองดวงดีเอาไปใบเดียวใครอยากเสี่ยงดวงหลายๆใบใบได้เลย เอาละ20 บาทสลากกาชาดนะจ๊ะ
20ด้านนี้เลยจ้า
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเข้าไป
ที่ชายหาดสแกนจ่ายได้เงินสดได้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆโทรทัศน์นะคะ
ความดีทุกอย่างผ่านไป ไม่ยอมพระ
ขอตราพระเกี้ยวยังยืนยง ที่สุดประสงค์เป็น
สวัสดีค่ะ ประกาศจากผู้ประชาสัมพันธ์นะคะ คุณแอมนาคอนงนะคะ แอมนาคอนงนะคะ ถ้าได้ยินเสียงประกาศนี้นะคะ กรุณามาที่บูธประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะกองอำนวยการนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณแอมนาคอนงนะคะ ได้ยินเสียงแล้วกรุณามาที่บูธด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เชิญที่สถานตากอากาศบางปูนะครับ ก๋วยเตี๋ยวทะเลครับ เส้นเล็ก ทะเลแห้งนะครับ signature ของเราครับ ที่สถานตากอากาศบางปูนะครับ ในบูธของเราครับ เรายกมาจากบางปูให้นะครับ ตลอด 11 วันครับ เรียนเชิญพี่ๆน้องๆครับ มาร่วมชิมนะครับ อุดหนุนพวกเราครับ สถานตากอากาศบางปูครับ
ขนุนครับ 25 บาท ชิมก่อนได้นะครับ
ค่ะประกาศจากบูธประชาสัมพันธ์นะคะ คุณแอมนาถอนงนะคะ คุณแอมนาถอนงนะคะ ถ้าได้ยินแล้วนะคะรบกวนมาเจอที่
ชิมก่อนได้ครับ ขนุน 25 บาทครับ
ท่านมารอแล้วค่ะ
อันนี้เขาจะไม่ค่อยหวานโดด ชิมก่อนได้ครับ
เจอโซนนี้ ก็มาเปิดอีกทีตอน โซนเทิดพระเกียรติค่ะ ไฟสวยมาก แบบนี้เลย
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
พอแล้วสำหรับคืนนี้
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
กลับดีกว่าคนเยอะมาก
Laugh so loud
เอาไว้วันหลังค่อยมา
as the hours pass.
อยู่หลายวันอยู่
We're gonna do it all again. We wanna chase the night to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay Forever, we'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me.